วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันที่ช่องเดิมเลยค่ะ หนูเล็กรถมือสองนะคะ พบกับหนูเล็กอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือดเดือดเดือนนี้นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับโปรส่งรถสไลด์ฟรีนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ เหนือใต้ออกตกส่งให้หมดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ก็วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านด้วยนะคะ ไม่พอนะคะ จองวันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ จอง สองร้อยเก้าสิบ อ่า เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือซื้อรถกับหนูเล็กนะคะ ลูกค้าติดต่อหาเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้เปิดแอดไลน์นะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถที่จะรีวิวกันในวันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ รถน่าใช้ เจ็ด ที่นั่งนะคะ เอส ยู วี นะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าตามหากันมากๆนะคะสำหรับคันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะ เป็นรถ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด สีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเขาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น บอกเลยว่าผ่อนเนี่ย เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ แปดพัน กว่า แต่หากลูกค้าผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไมล์คันนี้แค่ แสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้น รถบ้านแท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจมองหาตามหารถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งแบบนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้บ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะ คันนี้เครื่องดีเซลขับ สี่ ค่ะลูกค้า ช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้ใช้เครื่องดีเซลนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมตกแต่งมา สอง เส้นแบบนี้นะ ดวงไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนไปนะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบพร้อมนะคะ ทะเบียนรถคันนี้ยอหญิงถอถุง เจ็ดหกหก นะ อ่าสวยงามน่าใช้นะคะ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะสำหรับคันนี้ล้อแม็กเขาเดิมๆเลยจากโรงงานน็อตห้ารูร้อยนะคะ ตัวนี้รหัสยางของเขาเป็นรหัส สอง สอง ห้า ทับ หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ไปนะ ตัวโช้คนะคะ ก็รายละเอียดรถเดิมๆเลยค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ องค์ประกอบเดิมๆ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ในส่วนของตัวกระจกก็สีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวสวยงามน่าใช้นะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของบานกระจกขอบล่างก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเลื่อมๆเลยนะ มือเปิดเขาเป็นสีขาวทั้งอันสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ รายละเอียดด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ ด้านบนนะก็ประกอบไปด้วยเสานะคะ เสาวิทยุ ด้านนี้เขามีตัวคานนะคะ มีคานแบบนี้ให้ด้านบนนะ ดวงไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่จุดนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขาเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบยาวขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่หลังคาลงมาถึงครึ่งลำกันเลยทีเดียวนะ ตัวคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมเส้นใหญ่แบบนี้ทั้งอันนะคะ มีกล้องติดมาให้ด้วยนะคะ อ่า คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้วยกันนะคะ กะระยะถอยห่างได้แบบปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไฟเบรกทับทิมมีให้ครบพร้อมนะคะ นี่ในส่วนของตัวท่อเขา กันชนท้ายเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวเราดูภายในคันนี้กันมาถึงรายละเอียดภายในนะคะ คันนี้ข้างนอกสีขาวข้างในคุมโทนดำ คุมโทนดำไปเลยทั้งคันนะคะ ดูดุดันสปอร์ตน่าใช้นะ ในส่วนของบานประตูนะคะ เขามีการตกแต่งเป็นตัวหนังเดินด้ายตะเข็บสีดำแบบนี้นะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ตรงนี้มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอัน ช่องสำหรับใส่ขวดน้ำมีให้นะคะ พวกรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็เดิมๆนะคะ part เดิมๆ ไม่มีอะไรมากค่ะคันนี้นะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคาจับต้องได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ผ่อนสบายๆเบาๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะปรับเลื่อนไฟฟ้านะคะ เบาะหนังเขาก็ไม่มีรอยปริรอยแตกแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะเบาะตึงๆนะ กระจกปรับพับไฟฟ้ามีให้พร้อมนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านซ้ายควบคุมเป็นในโหมดของเสียงนะคะ ด้านขวาก็ควบคุมเป็นในโหมดของ cruise control ไปนะคะ อุปกรณ์พวก เครื่องเสียงนะคะ ก็ใช้ได้ปกติติดปกติแน่นอนนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม เล่นได้ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ดิจิตอลออโต้กันไปเลย ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้เช่นกันนะคะ ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมีให้นะคะ แล้วก็กล่องสำหรับเก็บของเขาก็มีฝาปิดให้นะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ใช้สวยงามนะ ไฟด้านบนตรงหัวมีให้นะคะ ตรง headroom นะ ตรงกลางห้องก็มีให้ เดี๋ยวเราดูเบาะนั่งแถวที่สองกัน สำหรับเบาะนั่งแถวที่สองก็ใหม่นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ นี่ปี สองพันสิบเอ็ด จริงปะเนี่ย <laughs> เป็นรถที่ลักษณะไม่ค่อยได้นั่งนะคะ เบาะแถวกลางเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนี่เขามีที่สำหรับพักแขนวางแขนใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบ้านไหนเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนั่งเบาะแถวกลางไปนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนั่งก็สบายนะคะ เฮดรูมคือกว้างมากๆนะคะ บอดี้คันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างและสูงโปร่งนะคะ นั่งไปไม่เวียนหัวขับรถทางไกลได้สบายๆเลย เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะ อ่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ นี่ เขาก็มีนะ เป็นตัวอุปกรณ์อะไรวางมาให้นี่ อ่า เป็นชั้นสำหรับเก็บของวางของนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะ ด้านล่างเนี่ยแบ่งมาให้เป็นสัดเป็นส่วน ด้านบนเก็บของได้แยกชิ้นส่วนกันนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามน่าใช้นะคันนี้ พวกตัวอุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง เขาอยู่ตรงไหน อ่า ยางอะไหล่มีมาให้ เรียบร้อยนะคะ ถุงมืออุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบพร้อมนะคะ ไล่ให้ดูนะคะ อย่างช้าๆและชัดๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะ คันนี้การันตีในส่วนของโครงสร้างไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมมานะคะ ลูกค้าจ๋า บอกเลยว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ หัวน็อตรายละเอียดเดิมๆนะคะ นี่สังเกตจากตรงนี้ถ้าโดนชนท้ายหนักมาเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ตรงแบบนี้แหละ มันจะต้องมีรอยบิดรอยเบี้ยว หรือเวลาที่เรากด พับอ่ะ ฝากระโปรงลงมา มันจะต้องเด้งกลับ อันนี้คือปิดสนิทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องรายละเอียดสุดท้ายนะคะ เป็นห้องเครื่องนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว ขนาด สองพัน ซีซี เป็นเครื่อง Honda เครื่อง ไอ วี เทค นะคะ นี่ ในส่วนของลักษณะห้องเครื่องเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่เก่านะ ถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ที่ใหม่มากๆเลยนะ ตัวห้องเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะ ลูกค้าจ๋า คันนี้วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะคะ เดี๋ยวสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวก่อนเบื้องต้น ยังดูไม่ครบนะ อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรง part เดิมๆนะคะ คันนี้เดิมทั้งคันนะคะ พวกแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ย ลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันมีพวกคราบอะไรนะคะ คันนี้ยังไม่ได้มีการสปานะคะ เดี๋ยวมีการสปาออกมาเนี่ย ใหม่น่าใช้กริบกว่านี้แน่นอนนะ รายละเอียดฝากระโปรงก็เดิมๆเลยค่ะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมไม่หลวมไม่ขยับนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวไม่บอบไม่ช้ำเลยนะ คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด Honda ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ คันนี้ตั้งขายราคา สี่ แสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดสิบสอง งวดอยู่ที่ แปดพัน กว่านะคะลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยเช่นเคยนะคะ และก็บริการส่งรถสไลด์ฟรีส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งจัดให้ด้วยนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบพร้อมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยนะ รออยู่ที่บ้านสวยๆหล่อๆกันได้เลยนะคะ ไม่พอนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษด้วย คันนี้ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถครอบครัวแบบนี้ไว้ใช้นะคะ ติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เปิดแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่กับหนูเล็กจนถึงท้ายคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ไว้นะคะ มีรถดีๆนะคะรถรถที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็อัปเดตสต็อกเนี่ยมีให้ดูกันทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ